สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อโซล่า พี่จะเป็นคนพาน้องๆ มารู้จักกับปรากฏการณ์สุริยุปราคา และปรากฏการณ์จันทรุปราคากันนะครับ เรื่องแรกที่พี่จะพาน้องๆ ไปเรียนรู้ก็คือ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาครับ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นตามพี่โซล่ามาดูกันเลย สุริยุปราคา หรือสุริยคราสเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลก โคจรเรียงอยู่ในแนวเดียวกัน โดยมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง เมื่อสังเกตจากพื้นโลกจะเห็นดวงจันทร์เคลื่อนเข้ามาบดบังดวงอาทิตย์ โดยอาจจะบังมิดทั้งหมดหรือบางส่วนก็ได้ ในแต่ละปีสามารถเกิดสุริยุปราคาบนโลกได้อย่างน้อย2ครั้ง สูงสุดไม่เกิน5ครั้ง ในจำนวนนี้อาจไม่มีสุริยุปราคาแบบเต็มดวงเลยแม้แต่ครั้งเดียว หรืออย่างมากไม่เกิน2ครั้งเลยก็ได้ น้องๆทราบหรือไม่ครับว่า สุริยุปราคามีกี่ชนิด และลักษณะการเกิดของสุริยุปราคาเกิดขึ้นได้อย่างไร พี่โซล่าจะอธิบายให้ฟังดังนี้นะครับ สุริยุปราคาเต็มดวง เกิดจากการที่ดวงจันทร์มีวงโคจรค่อนข้างรี ดังนั้นดวงจันทร์จึงมีโอกาสอยู่ใกล้หรือไกลออกจากโลกได้ ถ้าเกิดสุริยุปราคาในช่วงที่ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลก เราจะมองเห็นดวงจันทร์ปรากฏใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ทำให้ดวงจันทร์สามารถบดบังดวงอาทิตย์ได้ทั้งหมด เกิดเป็นสุริยุปราคาเต็มดวง โดยเส้นทางที่เงามืดของดวงจันทร์พาดผ่านบนผิวโลก เรียกว่า Path of Totality และตลอดเส้นทางที่อยู่ภายใต้เงามืดของดวงจันทร์นี้ จะสามารถเห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงได้ สุริยุปราคาแบบวงแหวน เกิดจากการที่ดวงจันทร์มีวงโคจรค่อนข้างรี ดังนั้นดวงจันทร์จึงมีโอกาสอยู่ใกล้ๆจากโลก ถ้าเกิดสุริยุปราคาในช่วงที่ดวงจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่ไกลจากโลก เราจะมองเห็นดวงจันทร์มีขนาดปรากฏเล็กกว่าดวงอาทิตย์ และทำให้ดวงจันทร์ไม่สามารถบดบังดวงอาทิตย์ได้ทั้งหมด จึงมองเห็นดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นวงแหวนสว่าง เกิดเป็นสุริยุปราคาวงแหวน สุริยุปราคาบางส่วน เกิดจากตำแหน่งของโลก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ไม่ได้อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันในขณะที่เกิดสุริยุปราคาทำให้มองเห็นเฉพาะเงามัวของดวงจันทร์ทอดผ่านพื้นโลกณบริเวณนั้น และภายในเงามัวนี้ ดวงอาทิตย์จะถูกดวงจันทร์บดบังไปเพียงบางส่วนเท่านั้น เราจึงมองเห็นดวงอาทิตย์มีลักษณะเว้าแหว่ง ปรากฏการณ์นี้ยังสามารถเห็นได้ตลอดเส้นทางที่เกิดสุริยุปราคาวงแหวน หรือสุริยุปราคาเต็มดวง สุริยุปราคาแบบผสม เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดสุริยุปราคาแบบเต็มดวง และสุริยุปราคาแบบวงแหวน ในคราวเดียวกัน สาเหตุเกิดจากการที่โลก ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งที่ทำให้มองเห็นขนาดปรากฏของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ที่มีขนาดเกือบเท่ากัน หรือใกล้เคียงกันมาก บางพื้นที่จะมองเห็นเป็นสุริยุปราคาแบบเต็มดวง แต่บางพื้นที่เราจะมองเห็นเป็นสุริยุปราคาวงแหวน สุริยุปราคาแบบผสมมีชื่อเรียกอีกอย่างว่า Annular Total Eclipse ถ้าน้องๆอยากมองเห็นสุริยุปราคา พี่มีวิธีที่ถูกต้องมาฝากกันครับ เราสามารถมองเห็นสุริยุปราคาในเวลากลางวัน และตรงกับวันแรม 15 ค่ำหรือวันขึ้น 1 ค่ำเท่านั้น วิธีการมองเห็นสุริยุปราคาไม่ควรมองด้วยตาเปล่า เพราะจะทำให้ตาบอดได้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการดูได้ไม่ว่าจะเป็นกล้องโทรทัศน์สำหรับดูดวงอาทิตย์โดยเฉพาะ กล้องโทรทัศน์ที่ติดแผ่นกรองแสง แว่นดูดวงอาทิตย์ที่ทำจากแผ่นโพลิเมอร์ดำหรือแผ่นกรองแสงไมลา อุปกรณ์ง่ายๆ เช่น กระจกแผ่นกรองแสงสำหรับหน้ากากเชื่อมโลหะเบอร์ 14 หรือมากกว่า หลังจากที่น้องๆ ได้เรียนรู้เรื่องสุริยุปราคากันไปแล้ว พี่โซลายังมีอีกหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือปรากฏการณ์จันทรุปราคา ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าครับ จันทรุปราคา หรือจันทรคราสเป็นปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์ผ่านหลังโลก ซึ่งเกิดขึ้นได้เฉพาะเมื่อดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์เรียงตรงกันพอดี หรือใกล้เคียงกันมาก โดยมีโลกอยู่ตรงกลาง จันทรุปราคาเกิดขึ้นเฉพาะในคืนวันเพ็ญ15 ค่ำหรือคืนวันพระจันทร์เต็มดวง อย่างไรก็ตาม ปรากฏการณ์จันทรุปราคาไม่เกิดขึ้นทุกเดือน เนื่องจากระนาบที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ และระนาบที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก ไม่ใช่ระนาบเดียวกัน แต่ทำมุมตัดกัน 5 องศา ดังนั้นจึงมีโอกาสที่จะเกิดจันทรุปราคา เพียงแค่ปีละ 1-2 ครั้งเท่านั้น จันทรุปราคาเต็มดวง เกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์เคลื่อนที่เข้าไปใกล้เงามืดของโลกหมดทั้งดวง ดวงจันทร์จะมืดมาก แต่จะไม่ดำสนิท บางครั้งจะปรากฏเป็นสีแดง หรือที่เรียกว่าพระจันทร์สีเลือด จันทรุปราคาบางส่วน ถ้าดวงจันทร์เริ่มสัมผัสกับเงามืดของโลกครั้งที่หนึ่งหรือเมื่อดวงจันทร์เริ่มออกจากเงามืด จะเกิดจันทรุปราคาบางส่วน Partial Lunar Eclipse ดวงจันทร์จะเว้าแหว่งและลดความสว่างลง จันทรุปราคาบางส่วน ถ้าดวงจันทร์เข้าไปอยู่ในเงามัวของโลก จะเกิดเป็นจันทรุปราคาเงามัว Penumbral Eclipse ดวงจันทร์จะลดความสว่างลงเล็กน้อย คล้ายมีเมฆบางส่วนมาบังดวงจันทร์ ซึ่งสังเกตได้ยากมาก เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของปรากฏการณ์สุริยุปราคา และปรากฏการณ์จันทรุปราคากันไปเรียบร้อยแล้ว พี่โซล่าก็หวังว่าน้องๆ ได้เรียนรู้ไปแล้ว น้องๆ คงจะพอเข้าใจกันมากขึ้น และน้องๆ จะเอาไปปรับใช้ในบทเรียนของน้องๆ ได้นะครับ สวัสดีครับ